กุ้งฝอย นี่ เดียวเป็นกำมือเลยอะ นี่ เห็นไหมนี่ ไปดักจะดักที่เดียวกันเลยเพราะว่าตรงนี้ ดักไว้ริม ตลิ่ง โอ้ยเพียบเลย โอ้เยอะมากอันนี้ ปลาซิวด้วย อ่ะเยอะมากเลยนี่นี่ นี่ โกเยอะฝุดฝุดไปเวย นี่ ปลาซิวก็เข้าเยอะ ออกก่อน เอาเหยื่อออกแล้วก็นี่มี ตอนนี้ก็มีนี่ ได้ปลาซิวมาด้วย นะฮะ แล้วก็กุ้งโอ้ ตัวสวยมากเลยกุ้ง นี่กุ้งฝอยโอ้ตัวสวยสวยตัวสวยสวย นี่เป็นลูกเหยื่อ ลูกเหยื่อทั้งลูกเหยื่อทั้งเอาไปเป็นอาหารเลยก็ได้ วิธีก็แล้วก็ ต้องแกะ ที่ผูกไว้ก่อนผูกไว้ ผูกไว้ไม่ต้องแน่นผูกไว้เบาๆ นะครับ นี่แล้วก็ นี่นี่พอเสร็จปุ๊บ เรางับตรงนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ไปในถุงที่เราเตรียมไว้ อืม โอ้โหนี่แค่สองอันได้เยอะเลย นี่เดี๋ยว เสร็จปุ๊บเราก็ผูก นะ ผูกเบาๆ แล้วก็ เอาไป ใส่เหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็ดักใหม่นี่ ดักวันละได้หลาย อันวันนี้ดักไว้สี่อัน วิธีดักก็ง่ายๆเอาที่แบบ เรา มาเอาง่ายๆละง่ายๆ นี่ เดี๋ยวให้มันมี เผื่อ มีปลาเข้าน้องจะได้มาออกมาหายใจได้ เว้น ช่องอากาศให้เขาหน่อย นะฮะ นี่ นี่ โอ้โหดู ปลาซิวด้วย ปลาซิวตัวไม่ใหญ่ นะ นี่ โอ เค ไป ดักไปห้าอันเลย อันนี้อันหนึ่ง โอ้นี่ก็เยอะโอ้เยอะมากอันนี้ เดี๋ยวมาดักตรงนี้ดีกว่า นี่ เยอะมากเลยตรงนี้ นี่ ไอ โอ้นี่เยอะ โอ้นี่เยอะมากเลย ดูอันนี้ เต็มเลย กำมือเลยอันเดียวอันนี้ แล้วก็ใส่นี่ ร้อย สามอัน เยอะไหม เห็นไหมนี่ ได้เยอะเลยนี่ แป๊บเดียวโคตรเยอะเลย นี่กุ้งฝอยเราโอ้โห ดูดิ โอ้โห อ่ะ มีปลาซิวน้อย แต่เรายังไม่ทำอะไรกินนะเราจะขังเก็บไว้ก่อน